สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมกับพี่น้อง
ครับสวัสดีเบ้าดำครับ
สิพาพี่น้องไปเลือกบักพริกอยุตลาดกันค่ะพริกป่นเฮาหมดสิไปเอาอันตั้งบักพริกมาตามเมืองท้องแล้วเพิ่นเอามาลงให้อันซั่นบักพริกสดค่ะก็เลยสิพาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยว
ไปครับ
ถนนใหญ่ มากันโอ้โอ้ร้านยังอยู่เนาะ
พูดก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกจ้า โอ้ร้านใหญ่ดีเนาะมาคือตอนสิต้องหันแล้วยุหันนี่เนาะตูยุหันนี่เนาะ
ยูทูบยูทูบ
อ๋อขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ
นี่เอาพิเศษนะจ๊ะพี่สาว
เอาเส้นเล็กครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตอนเอาตอนเล็ก
เอาเส้นเล็กครับเส้นเล็ก
มีเท้าน้ำตกเนาะ
จ้า
จ้ะเดี๋ยว
อืมมาเบิ่งด้วยค่ะแม่เบิ่งหมอน้ำซุปกัน
เปิดเลย
<laughs> อ๋อไก่สิหมดแล้วตัวนี้บ่หรือว่าเติมอยู่เรื่อยแม่โอ้บ่เห็นพี่น้อง
จ้ะ โอ้เติม
ว้าวพุ่นน่ะพี่น้องน้ำตกคุณคุณค่ะ
ข้นมากเลย
บ่ำต้องเอามาม่าดิเนาะ หอมหอม ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเด้อค่ะ แม่นบ่แม่เนาะก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ
แม่นจ้ะ เนื้อก็มี
อืมพุ่นน่ะค่ะแม่ค้าคนสวยแล้วดีใจซั่นว่าเฮามาเยี่ยมมายาม
ค่ะ ดีใจหลายหลาย
อยากมาอยู่มันก็คนละโซนกันเลยบ่ได้มาบัดนี้จ้ามื้อนี้สิไปเอาบักพริกแจ้งสว่างซั่น
ค่ะ พี่น้องมายาม ดีใจหลา ย
อืมป่ะ
ชิมได้
พุ่นน่ะพี่น้องเพิ่นขยายสาขาบ่งั้นเพิ่นเป็นตูปะนี่เป็นร้านบักใหญ่เลยนี่ มาสิพามากินพี่น้อง มาแล้วค่ะขอบคุณค่ะอู้เป็นแต่แซ่บเนาะค่ะ คนเสิร์ฟบ่พี่น้อง <laughs> แซ่บแน่แล้ว <laughs> พุ่นน่ะอืมเดี๋ยวมาปรุงกันบัดเนี่ยค่ะจัดเต็ม อยู่ใส่ก็เนี่ยบ้านสร้างประทายดิเนาะแม่เนาะ อืม มาเดือนหนึงแล้วล่ะล่ะค่ะแซ่บอยู่แต่ว่ารอบนั้นบ่ได้ทายเดี๋ยวซิมกัน อืมอืมบ่ปรุงก็แซ่บล่ะหอมเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะหอมน้ำตก พริกป่นเดี๋ยวจะลองพริกเผา อ๋อพริกเผาสูตรสูตรนี้นี่เขาก็ใส่เข้าไป มาพริกบ่ได้ย่านพริกดองอีกคุณ น้ำส้มสอง อืม แซ่บ เต็มถ้วยพุ่นนะพี่น้อง เดี๋ยวลองซิมหนังป่าแล้วถุงละสิบบาท มีหอดป่าสมขายบนตีมันเฮ็ดเองเนาะ อยู่บ้านก็โทรมาพอดีว่าจะคั่นสมนะนั่น เลยบอกเพิ่นขัวป่าเอ้ยเบิ่งดูแล้วบอก คุณน่ะพี่น้องบอกทั่วแล้วก็บอกว่าใส่ได้รสเด้อส่วนเพิ่นขัวเองอ่ะใส่อีกซ้อนหนึง อืม มักอยู่อืม พี่น้องเด่งจึงครึ่ง มามาพักกับบริการบ้านคือกันเด้อค่ะให้กินเก่งก็กินรถแม่แล้วบอกว่าคุณน่ะเต็มตู้คุณน่ะ อืมมาพี่น้อง ผักคุณนะ
ในที่หนังปลาทอดกันมา
ไป บะพริกกี้ของมักสิลองซิมสิบบาทเนี่ยอยู่ร้านเพิ่น
เอาไป
เห็ดอยู่ภาคใต้ที่จ้า
จ้า
หนังป่าป่าอย่างบุ
ปลาจะหยังบุกมาจากภาคใต้
แค่ป่าเนาะเพิ่นเอิ้นเนี่ยเนาะ
จ้าจ้าแก็บปลาค่ะ
อืมกรอบ
ได้หนึ่งจ้ะ
ก็เป็นคืออันหยังก่อน ข้าวเกรียบอืม บ่คือแค่ป่า คือข้าวเกรียบปลา แต่ว่าแซ่บ อืม
เวลาไปเก็บเห็ดแล้วมาเอิ้นเลยเด้อตอนต้องเก็บเห็ดแล้วเขามากหลาย
อืม
เขามากหลายตอนต้องเก็บเห็ด
แซ่บไปดีแม่ ก๋วยเตี๋ยวร้านเราแซ่บๆค่ะอืมอืม
เลย
อืม
เพราะว่ามันมีคนใช้ให้ไปแล้ว
น้ำซุปเข้มข้นเนาะ
อืม
อืมพริกเผาอ่ะมัน
สะบัดเสวยดีเนาะแม่เนาะ
จ้า
ส่งใบแดดซองปะ
เดือดมากเลย
อืม กะปิแบบเขาไปตักเองนะค่ะแยกเลย อืม
เนี่ยไม่เปื่อยดีเนาะ
พริกเกีย
แยกเนาะ
อืม
ก็แค่รอเรือ
อืม
ของอย่างของเราเป็นของ เอามาไม่เป็นเลย แม่เราไปส่ง
พิมพ์ว่าสาวเติมก็ได้จ้า ในยูทูบก็ได้ อืม
เก็บเห็ด
ถนนตัดไม้บ้านสาวเติม
อืมเก็บหยังเห็ดกวางเลย แล้วเราก็ลง
บ้านต่างประหาย อืม
ครับ
อืม อืมอืม อืม
กินแล้วแซ่บเลย
พริกกี้ นี่อ่อนๆละเมื่อกี้จิ้มกับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอยากให้พี่น้องลอง มันสุดยอดอีเหลีย
เปิดกระโลกแล้ว
ไม่ต้องเปิดก็ได้แม่เย็นดีรู้ต่างอืม เย็นดีดี อืมอ่า ลืมโทรหาแม่หน่อยแล้วกินปะ
บ่ไม่เตี้ยมานำเลยเว้ย
อืมไม่ได้ไปแวะหาแม่เตี้ยมึงฮะ แม่เตี้ยแล้วก็เห็ดแหนมอยู่นั่น
อืม
โอ้มาเฮ็ดแหนมขายอ่ะ
อืม
มื้อนึงนอนเบิ่งแม่เตี้ยกินแหนมโอ้ยนอนกินข้าวอิ่มแล้วก็ยังอยากนำแม่เตี้ยอยู่เลย
อืม อืม
อยู่บ้านเดียวกันสิ อันนี้คนละบ้าน
หนูป่ะจ้าง
จ้า
เรากับแม่เตี้ยบ้าง
จ้า
เราอยู่บ้านเบิร์นหนูอยู่บ้านเรา
โอ้
คนละห้วยข้ามห้วยกันครับ
จ้า โอ้บ้านเราบ้านเราบ้านไฟพุ่นน่ะ
เอ้ยตอนเก็บเห็ดนี่มัน
นะครับ
อ๋อ
จะว่าไปเก็บเห็ดไปเก็บอยู่ทางมันเราบอก
จ้า บ้านเราบ้านฝ่ายเดินสูตรดงยุงกันล่ะ
จ้า
อืม
ทางต่างประเทศเนี่ยไม่เคยมาเก็บเห็ด
อืม
เห็ดขม เห็ดขมย้ำน้ำปังกับมีอยู่ดิมันเห็ดมีกบยุคาอยู่
ว่าจะละโอ้ยอยากเห็นสาวซึมเนี่ยเนาะสิถามเราไปเก็บเห็ดน้ำเล่า
อ๋อ
วันนี้เลยเห็นตัวจริงเลยเจ้
นอนเบิ่งแต่ละมือ
แต่แล้วพาไปเก็บเห็ดก็บอก
เห็ดปีนี้จริงยังได้เก็บอยู่ที่น้ำท่วมเมื่อปีเนี่ย น้ำท่วมดอน
ไอ้เขายังไม่เกิดนะ
อืม อืม อืม
ก็ก็นอนเบิ่งที่ละเตี้ย
อืม ครับ
เลิกตัวสิคลิปอหย่างแล้วก็จังได้นอน
อืมก็เบิ่งตอนใดก็ได้เนาะ
อืม แบบแบบไปบ้าง เหมือนกับเกียบปลาเป็นเส้น เป็นแคบยึดตะบัง ได้รสชาติข้าวเกรียบ อืมขันกัน อืม แซ่บหน่อย
รอเห็นบ่ เห็นสองคนอยู่
ลูกชิ้นเขาแซ่บดีครับ เนื้อเปื่อยกับเปื่อยดี
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บบ่แซ่บเนี่ยพี่น้องสังเกตยังตีง่ายๆก็ได้ค่ะ แต่ก่อนนะเพิ่นเอิ้นว่า เพิ่นสิขายอยู่ ตูบเพิงมาแงนสมมติ <laughs> เบื้องตอนนี้พุ่นน่ะ ไปร้านค้า แซ่บ การันตีได้ว่ากิจการเพิ่นดีขึ้นหรือรุ่งเรืองหรือว่าลูกค้ามาอุดหนุน แต่ว่าร้านนี้แซ่บ
แล้วมามื้อนั้นน่ะ
แซ่บก็บอกว่าแซ่บนะพี่น้องเนาะ อืม รับเลยนะ อืม
เอาขึ้นมา อ้าว
อืม ขาดตอนเมื่อไหร่
กูลองสอง น้ำไม่ถุงก็เลย
หืม
น้ำไม่สองสี่
จากโหล
ขาดจอไฟอยู่เฮียนก็สิบ่ได้เบิ่ง
น้ำไม่ถุงสอง ข้าวลงก็เลย
แลงสินอนเบิ่ง
สองโหล สี่โหล สี่โหลมันแปดโหล
อ๋อไปนั่นไป
เหลือ คิดไม่ออกไหม สี่ ก็สิบ ได้ห้าสิบ
ร้อยห้าสิบใช่ไหม
อืม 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 อืม
โอ้แซ่บ
สิล้างไปให้ล้าง
เน่เน่บักพริกอันนี้แซ่บ
ล้างแล้ว
บักพริกปุ้ม เห็ดกระหล่ำพอดีหอม กับแหนมกับส้มก็แซ่บ อืม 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 ถ้าแม่นเพิ่นผลิตอยู่บ้านบ้านเขานอนน่ะพอมาดิวอยู่นี่นี่พี่น้องพอกินเลยน่ะ ฮะจ้า ก็ เป็นกับแก้มก็คือแซ่บ
สิบบาทเต็มถุง
อืม แม่เพิ่นส่งมาจังไดเนี่ยของแม่
ส่งเป็นกล่องมาเหรอจ้ะ
อืม
ส่งเป็นกล่องมาเฮามาทอดเอง
อะไรนะ อ๋อ
จ้ะมาทอดอยู่นี่เด้ทอดเอง
อืม พี่น้องเขาบอกเลยว่าแม่สร้างเอง
นั่นแล้วร้านตามสั่งนี่แหละทอดอะ
บ่หมายถึงว่าที่ว่าแม่สร้างมานี่นะ
โอ้สั่งในเน็ตเหรอจ้ะ
อ๋อ พ่ออย่างแซ่บแบบ
ไม่อยากขายเด้
อืม อยากขาย อยากให้พี่น้องไปชิมน้ำ ว่ามีแต่เฮาหรอก เต็มอยู่คนสั่ง ในเน็ตเลยสมุน ราคาพอกินรสชาติแซ่บก็แม่นจบละคน อืม
แซ่บป่ะ
ไปไม่ถึง อืม อืม
อืม
อืม
เข้มข้นดีนะ
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอะไรแท้ กินกับผักอันนี้ มันจะเข้ากันเลยก็ต้องซอยจุนี่นะ <laughs> แม่ค้าเฝ้าหมอยก็เดี๋ยวยุบบ่อยาก ไปหามากินอ้างนาละอย่างนั้นเขาแบบนี้ <laughs>
ไอ้พวกเจ้ากินแม่ก็อยากนำ
แต่ว่าแซ่บไปดิจ้ะ
กินอยู่เนาะเฮาเนาะ
ขนาดกินข้าวบ่อิ่มนอนเบิ่งก็ยังอยากนำเพิ่นเลย
เออ
ขนาดที่แน่นอนจ้ะ
พ่ออยู่นี่กินได้ซุมื้อเนาะ
อืมก็แม่นยุกไอ้อืม
พ่ออยู่กับนี่กินได้ทุกซุมื้อซุมื้อแล้ว
คนมากินได้มั้ง อืม กินแหนเข่าเลย
อืม ป้า
อืม
เกี่ยงตับ
ฟังยายไล่
แซ่บแล้ว
อืม
คือบ่มีจังซี่ถามผู้เขาไปกินแน่เออ
ปากงาน เพิ่นเอิ้นเฮงเท่าไปเฮงสิปากงาน
โอ้ยกินก็ตอนน้อยนี่จะพอ
อืม
กินหยังแน่ซุมื้อนี้เฮียเฮียย่อยเฮียน้ำปากน่ะ
โอ้เยี่ยมครับเยี่ยม
ปากงานเนาะพี่น้องเนาะผู้เฒ่าเพิ่นว่าเห็นว่าเพิ่นเคี่ยวหมากน้ำหมากเพิ่นสิย่อยลงมัน อืมเฒ่ามาแล้วปากงานอันนี้สงสัยสิเฒ่าแล้วเพราะว่ายำดู <laughs> ใส่พลังงานจากปากหลาย เว้าดูยำดู ปากงานนั่น อืมมากินข้าวหมูเลย เอาข้าวหมูเลย
บอกคุณมันงามนะครับอืมคุณนะ
<laughs> ล่าสุดได้เรียบไปเห็นห้าแบบ
ว่าไงดีวะ
อืมตีแม่หมดเลยป่ะเนี่ย
ที่เอื้อยดอกของแม่ ที่พี่สาว
อืม ปานโคกน้องนาค่ะมีไปหมดเลยอืม
ถนนกับตักพานพอดีเนาะเป๊ะเลยดิ
แต่ก่อนบ่มีถนนกดว่าอยู่นี่นี่เลิกบ่จ้า
เลิกเป็นให้หน้า
เลิกแน่ด้วยเนาะอืม
มาถมเบิดบ่น้อยเนี่ย
อืมอืม
เธอทุกเจ้าได้ไปอันนั้นมัน สาวกินแซ่บอย่างนัวบ่
อันยังก็ล่ะอันทมหมดบ่น้อยแต่ว่าก็ย้ำขายกะเอ้ย ก็บ่ได้น้อยๆดอกเนี่ยที่งาม
หนากว้างอยู่เนาะ
เออ ตาดินเพิ่นถือถนนพอดีงาม ถ้าเป็นตะก้อนเนี่ยโห บางพื้นที่ธุระกันดารแน่หรือว่าที่แย่ๆแน่เนี่ย นายทุนเพิ่นรู้ว่าถนนจะมานี่เพิ่นก็มาเอิ้นหยังก็กวดซื้อไว้ราคาแบบบ่กี่แสนเนาะเพราะเป็นถนนมาซื้อหลักล้านได้เด้อ
บ่ล้านสามแล้วบ่
อืม ด้านสามล้านสี่แล้วจะมองหรือว่าทำเล็กอ่ะ สามสี่ล้านไปก็บ่รู้แล้วเนาะ อนาคตอาจจะเป็นสิบล้านก็ได้ ถ้ามันเจริญมันเกลี่ยขึ้นเรื่อยๆโอ้ยอิ่มเลยได้แบบเนี้ยค่ะพี่น้อง เมาม้อยฟอยมวนกันไปเนี่ยค่ะในร้านก๋วยเตี๋ยว <laughs> แม่มันกระใจดีดีกับมานั่งฟังเฮาเนาะนั่งฟังเฮาเมาม้อยไป เดี๋ยวเฮาซื้อแคบหมูอันนี้มากินน้ำแซ่บดีค่ะกับตำบักหุ่งก็จะเลิศค่ะ เช่นใดกับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แล้วเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ